เขาบอกว่าชินจังภาคนี้น้ำมูกของโบจังหายไป ซึ่งอยู่นี่แล้วเป็นขนม
น้ำมูกโบจัง
อันนี้คือมาจากร้านที่ญี่ปุ่นน้ำมูกโบจัง
เฮ้ยหอมจริง หอมมาก เหนียวมากน้ำมูกโบจังนะครับทุกคนซัก
อุ้ยอร่อยแล้วรสละมุเนะละมุเนะอร่อย
ไม่ นี่คือรสน้ำมูกโบจัง
อร่อย เห็นไหมนะอร่อย อร่อย อร่อย
คือคือแม่ยืนอีแล้วอะแม่อย่าบูลลี่ คือน้ำมูกโบยังเหนียวมากให้หนูกิน อืมน้ำมูกโบจังเป็น
อร่อยลามูเนะ
ลามูเนะ
อร่อยวะ กินคนสุดท้ายแล้วชินจังสรุปหมดที่ชินจัง ชินจังขออีก
อืมมันอร่อยอะค่ะถือว่าถือว่าจริงจังเห็นแกกินเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้นะฮะ ต้องไปซื้อได้ที่ PONYTHSHOPs PONYTHSHOPs PONYTHSHOPs
โพนี่ ที เอช Shop โพนี่ ที เอช Shop โพนี่ ที เอช Shop